เฮ้ย ใช่
เก็บเอา
โอ้ โอ้ ประตูใต้ดินด้วยนี่เปิดได้บ่
ตัวใหญ่ก็ได้ คะแนนหัวถึงคะแนนหัวหลุม
สบายดีและสวัสดีเด้อเพื่อนพี่น้องกันเบิดสุขุสู่คนเนาะ พี่น้องเอ้ยก็บ่ได้แวะเข้ามาเยี่ยมยามทางน้องเตี้ยแต่โดนเลยพี่น้องเอ้ย มามื้อนี้ก็คือเป็นเงียบๆเงาๆพี่น้องเอ้ยเนาะทานเพิ่นก็คือบ่ได้เผา เป็นจังไดพี่น้องอยู่กับไผเด้มื้อนี้เนาะ คือเห็นนั่งอยู่ผู้เดียวพี่น้องเอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อพี่น้องปะจังไดก็ ลงเบิ่งก่อนพี่น้องเพิ่นอยู่กับไผมื้อนี้คือเงียบๆมันนี่ก็คือเห็นเพิ่นตัดเด้อพี่น้องเอ้ยถอนหน่อยหนึงบ่เนาะ โดยปะพี่น้องลง ไปหาน้องเตี้ยนำกันพี่น้องเอ้ย ฟืนเพิ่น เต็มอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ก็น้อยลงกว่าเก่าแล้ว โธ่หมาน้อยก็เห่าง่องอยู่ โอ้ อันนี้ดีอันนี้เนาะ โอ้ถมแล้วบ่น่ะท่านได้อัน ฮอตบ่น่ะเนาะหรือว่าจังใด โอ้ น้องเตี้ยเฮาก็เรียนหนังสืออยู่เพิ่นว่า สบายดี
สบายดี
เจ้าเฮ็ดอีหยังนี่ คือตากแดดอยู่แท้ ฮะ คือนั่งตากแดดแท้ บ่ คืออยู่ตากแดดแท้ หึ บ่อยู่ผู้เดียวบ่ เอาไปใส่เบิด
เพิ่นไปเฮือนคนตาย
คือคนตายอยู่ไสล่ะ
อยู่บนธาตุ
อยู่บ้านธาตุพุ เจ้าก็เลยอยู่ผู้เดียว
โดยเพิ่นไปกับลูกเพิ่น
<coughs> ในตู้เด้
ในตู้ก็ไป
ไปบ่เลย
เบิด
ไปแต่เช้าพุ
แต่เช้าแหละ
เจ้าอยู่ผู้เดียวบ่ย้านบ่
อยู่ผู้เดียวเป็น4-5 มื้อบ่แหละ
4-5 มื้อแล้วอยู่ผู้เดียวนี่
โดย
นอนคนเดียว
นอนกับป้า
ฮะ
บางเทื่อก็มืดผู้ป้ามา
บ่ นอนผู้เดียวเลย
โดย
นอนอยู่เฮือนนี่
โดย
น้องเตี้ยนอนคนเดียว
โดย
แม่น
ป้ามาพุ่นจังขึ้นบางเทื่อก็
หืม
ป้ามาพุ่นจังขึ้นบางเทื่อก็
ในตู้บ่ได้มานอนบ่
บ่เราอันนี้
อ๋อป้าขึ้นมานอนนำกันบ่ กับเจ้านะอันเฮือนกระต๊อบเจ้านะ
บ่ บางเทื่อถมทานก็ไปนอนเทิงนอนลุ่ม
นอนหม้องไหนน่ะ
นอนนี่แหละ
นอนนี่
เอาผ้าขังนอน
นอนกับป้านะ
บ่นอนกับแม่ตู้พ่อตู้
บ่
บ่เราเฮ็ดทานเราบ่ได้เฮ็ด
อ๋อ
เราคาไปเฮือนคนตาย
บ่
มื้ออื่นก็สิไปหยิบป้ายเสื้อ
นี่ไปเสื้อ
เด้ เด้
ฮะ เฮ้ย
เนี่ย
ไปเสียหยัง ชื่อหยังนี่นะ
เตี้ยควร
ฮะ
ใส่ซองเสือเสือตัวนั้นก็ใส่เสือตัวนี้ก็ใส่
นาง คำควร
เลย
อ้อนมณี บ่ แม่นบ่
ฮะ
ธาตุอิงหัง ประถมป.1 หยิบใส่เสื้อ
ของผู้ทรงก็ตัวปอปลาเบิด
บ่ป.2 ป.ปลา เรียนเก่งนะบ่เรียนเก่งนะบ่
เก่ง
คือแดดแต่พี่น้องเอ้ยเนาะ คือบ่มานั่งอยู่หม้องห่มพี่ ฮะ บ่ ทางไหนบ่แจ้งเนาะ มานั่งห่มพี่ก็ได้พี่มา นั่งอยู่ห่มแน่ มีหยังอีดอกหยังนี่น่ะ
ดอกแค่
โอเค
เขาจะไปผ่าเจ้า
ฮะ โอเคยังนี่น่ะ
ดอกแค่ป่า
แค่ปลา
เลย
กินได้บ่
ได้
บ่ขมบ่
ฮึ ขมอยู่หน่อยหนึ่ง ได้เห็นอ่ะ
ไส กกนี่
เลย
มันต้นคอดคือคอดหน่อยเดียว หึ
ของป้า
บ่เพิ่นคอดหน่อยเดียว
ของเฮา เด้ของเฮานี่แยง
ยังบ่ได้คอดบ่
เลย เอาแยงมาแต่บ้านโคก
บ่
เลย
เจ้าเมือบ้านโคกบ่
บ่เฮาไปเมือไม่ตู้เมือ
ไผสิเมือ
ไม่ตู้กับประตูเมือ
ตู้กับประตู
โดย
ทานนี่แล้วล่ะติยังบ่ได้คอดติ
แล้วแต่ยังไม่ได้คอดในตู้คาเวียก
บ่
โดย
ฟืนเพิ่นก็ เริ่มบางลงแล้วเด้นี่เนาะ
เพื่อนจะเฮงเหรอ
ฮะ
เพื่อนจะเฮง
เป็นแต่เหิงอะเนาะ
โดย
ถือว่าบางลงแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ มาตอนนั้นเต็มอยู่นี่ พี่น้องเอ้ย กองถ่านนี่
เตาในเฮ็ดสูง
ฮะ
มาจุดแล้วต่ำลงต่ำลง
ต่ำลงต่ำลงบ่ อยู่ผู้เดียวมาหลายมื้อแล้วติ
โดย
ไผจะไปส่งเจ้าเข้าโรงเรียน
ลุง
ฮะ
ลุง
เราไปเรือนคนตายเราบ่ได้มาเลย
มา
มาอยู่
ตอนค่ำเราไปมู่
อ๋อ
มื้อนี้กองบุญเมื่อวานนี่ห่อกระต้ม
บ่
โดย
อ๋อบ่แม่นเรือนคนตายนะเรือนเฮ็ดอันเฮ็ดบุญน่ะนะ แม่นบ่
นั่นคนตาย
คนตาย
โดยลุงก็เริ่มตาย
เพิ่นเฮ็ด อ๋อเพิ่นเฮ็ดบุญเลย
โดย
เพิ่นตายแล้วเพิ่นก็แจกข้าวเลย
โดย มื้อนี้แหละกองบุญเพื่อนลุงก็เริ่ม
ลุงกะเลิม
โดย
อ๋อ โดย
เล่าน่ะตะกี้หันนิ้วตีนก้อยแล้วขาด
บ่เราเป็นหยัง
โดยสิขาดแล้วแหละเราบ่ยอมไปตัด อยากพาเราไปตัด แต่เราบ่ไปตัดเราย้านเจ็บแล้วอะ
บ่
โดย
ເທົ່າກັບທຸກມື້ນີ້ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ນອນບໍ່ໃນກະຕູບນີ້?
ບໍ່.
ເຈົ້ານອນນີ້?
ໂດຍ.
ນອນກັບປ້າບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດ?
ນອນກັບແມ່ຕູ້.
ແມ່ຕູ້ ແມ່ຕູ້ລາວມາຕອນແລງ?
ບໍ່ ລາວເມືອນອນພຸ້ນ.
ຫື?
ລາວເມືອນອນພຸ້ນ.
ລາວມາຮັບມາເຈົ້າບໍ່?
ບໍ່.
ເອົ້າ
ລາວມາຈອບ.
ມາຈອບ.
ໂດຍ.
ແລ້ວລາວກໍໄປອີກ?
ໂດຍ ລາວເອົາເຂົ້າຕົ້ມໃຫ້ກິນ.
ບັດຕອນແລງມື້ນີ້ເຈົ້າກໍນອນກັບປ້າ?
ໂດຍ.
ນອນຫຼັງໃດ?
ມືດພຸ້ນແລ້ວລະມາ. ຮະ? ຢູ່ເທິງພຸ້ນແຫຼະ.
ບໍ່ ມືດນີ້ລາວມາຄູ່ມື້ບໍ່?
ມາຄູ່ມື້.
ອໍ ມາແລ້ວລາວກໍໄປ ຫຼືວ່ານອນ?
ນອນ.
ນອນນີ້ເນາະ.
ໂດຍ. ແຕ່ວ່າລາວໄປໝູ່ມື້ນີ້ນະ.
ຫື?
ລາວໄປໝູ່.
ໂດຍ.
ແມ່ຕູ້ກໍຢູ່ພຸ້ນເລີຍ.
ບໍ່?
ຕອນເຊົ້າລາວກໍມາ ຕອນແລງລາວກໍມາ. ມາແລ້ວກໍໄປ ລາວມາອາບນ້ຳ.
ບໍ່? ຄອດຈັກເທື່ອແລ້ວເຕົານີ້ ຕັ້ງແຕ່ອັນວ່າອັນບ່າວມາແຕ່ກີ້ນະ? ຫື?
ຕະກີ້ນະຄອດແລ້ວແລ້ວ ເຮັດອີກ.
ເຮັດຈັກເທື່ອແລ້ວ?
ເຮັດປະມານຫົກເຈັດເທື່ອແຫຼະ.
ຫົກເຈັດເທື່ອແລ້ວ.
ໂດຍ. ມັນກໍເຮັດໄວ້ແຕ່ເຫິງແຫຼະ.
ຮະ?
ເຮັດໄວ້ແຕ່ເຫິງແຫຼະ.
ບໍ່?
ຄວັນມັນເບິດແລ້ວ ແຕ່ບໍ່ມີໃຜຄອດ. ອັນນີ້ກໍປ້າພຸ້ນແຫຼະ ລາວຄອດທັງກົກອັນນັ້ນພຸ້ນ ມັນສຸດເບິດແລ້ວ ຂອງເຮົາຍັງບໍ່ສຸດ. ຄອດແຕ່ໂຕງົວເຮັດລົ້ມຫັ້ນແຫຼະ. ເມື່ອວານນີ້ກໍງົວເຂົ້າໄປຫຼາຍ.
ບໍ່? ງົວເຂົ້າຫຼາຍ.
ໂດຍ.
ເນາະ.
ເຮົາໝາກແຕງ ນ້ອງຕຸ້ນໂຕແລ້ວຮ້ອງລຸງເຮືອນນັ້ນກະເຮີມເຮີມຢູ່.
ບໍ່?
ເຮົາຫົວແຫຼະ.
ອໍ
ລຸງເຮີມວ່າ ຮະ ເອີ້ນຄືສ່ຽວແທ້ລະວະ.
ບໍ່? ຢູ່ຜູ້ດຽວ.
ໂດຍ.
ງອມແງມຢູ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ງຽບໆ ພໍຈະວ່າງຽບໆເນາະ. ເພິ່ນບໍ່ເຮັດຖ່ານແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ຄອດ.
ບໍ່ໄດ້ຄັດ ບໍ່ໄດ້ຄອດແຕ່ເຫິງ.
ບໍ່ໄດ້ຄອດແຕ່ເຫິງເລີຍເນາະ.
ແຕ່ເຈົ້າຍັງບໍ່ໄດ້ມາພຸ້ນແຫຼະ.
ບໍ່? ຢູ່ຜູ້ດຽວ.
ໂດຍ.
ຫຼາຍມື້ແລ້ວ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ໄດ້ອາບນ້ຳຢູ່ບໍ່ ຢູ່ຜູ້ດຽວນີ້?
ຮະ?
ອາບນ້ຳຢູ່ບໍ່ ຢູ່ຜູ້ດຽວ?
ອາບ ອາບຕອນແລງ.
ບໍ່?
ໂດຍ. ຕອນເວັນບໍ່ຄ່ອຍອາບ.
ຕອນເວັນບໍ່ຄ່ອຍອາບ.
ໂດຍ. ບາງເທື່ອກໍປະມານກະ ມື້ວານນີ້ກະຊັກເຄື່ອງນັກຮຽນ. ຊັກເຄື່ອງນັກຮຽນໄວ້ໄປມື້ຮື.
ກິນເຂົ້າກັບຫຍັງມື້ນີ້?
ກິນເຂົ້າກັບ ຊີ້ນງົວແມ່ຕູ້ເອົາມາໃຫ້.
ອໍ ເພິ່ນເອົາມາແຕ່ເຮືອນບຸນບໍ່?
ໂດຍ ກັບເຂົ້າຕົ້ມ.
ເຂົ້າຕົ້ມ.
ຂະໜົມ.
ຂະໜົມ.
ໂດຍ. ຂະໜົມ 10 ກ້ອນເພິ່ນເອົາມາໃຫ້.
ບໍ່?
15 ກ້ອນໃຫ້ນ້ອງ.
15 ກ້ອນໃຫ້ນ້ອງ.
ໂດຍ. 15 ກ້ອນ ເພິ່ນນະຖືມາ 15 ກ້ອນ ແລະໃຫ້ນ້ອງນະຫ້າກ້ອນ.
ໂດຍ ເນາະ ເຫງົາບໍ່ຢູ່ຜູ້ດຽວນີ້?
ບໍ່ເຫງົາປານໃດ.
ບໍ່ເຫງົາປານໃດ.
ໂດຍ.
ເຮັດຫຍັງຈັ່ງຈອນຢູ່ຜູ້ດຽວນະ?
ຫຼິ້ນຂອງຂ້ານ້ອຍ.
ຮະ?
ຫຼິ້ນຂອງຂ້ານ້ອຍ.
ຫຼິ້ນຂອງເດັກນ້ອຍ.
ບໍ່ແມ່ນ ຫຼິ້ນຂອງຂ້ານ້ອຍ.
ກອງເຂົ້ານ້ອຍ.
ກອງຂ້ານ້ອຍ.
ກອງເຂົ້ານ້ອຍ ອັນນະ.
ໂດຍ.
ຢູ່ໂພນນະ.
ໂດຍ. ກອງເຂົ້າ ເຮົາຫຼິ້ນກອງເຂົ້າກັບກະໂປະກະປ໋ອງຫັ້ນແຫຼະ.
ຫຼິ້ນຜູ້ດຽວ.
ໂດຍ. ບໍ່ມີໃຜຫຼິ້ນນຳ.
ບໍ່ມີໃຜຫຼິ້ນນຳ. ພໍ່ຕູ້ແມ່ຕູ້ກໍບໍ່ຢູ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ຢູ່ຜູ້ດຽວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ປ້າລາວໄປວັນໜຶ່ງນີ້ແຫຼະ. ເຮົານະໝີ່ກັບໄຂ່ເບິດແລ້ວ.
ບໍ່?
ໂດຍ.
ເບິດແລ້ວ.
ເບິດແລ້ວ ເຫຼືອໝີ່ສອງຫໍ່.
ໄປ
ໄຂ່ນະເບິດແຕ່ເຫິງແລ້ວ.
ບໍ່? ກໍມີແຕ່ໝີ່ນະ ລຳໜ້ອຍນະ ເອົາຢູ່ບໍ່?
ເອົາ.
ດຽວເອົາມາໃຫ້. ຕົ້ມກິນກັບເຂົ້າບໍ່? ຮະ?
ໂດຍ.
ຕົ້ມໝີ່ກິນກັບເຂົ້າ.
ໂດຍ. ຕອນເວັນນີ້ເຮົາກິນແລ້ວ ກິນເຂົ້າຕົ້ມ.
ກິນເຂົ້າຕົ້ມ.
ໂດຍ ເຫັນເດ້.
ແມ່ຕູ້ເອົາເຂົ້າຕົ້ມມາໃຫ້ຕິ?
ໂດຍ. ດອກແຄ່ເວົ້າວ່າຊິເກັບໃຫ້ເຈົ້າແຕ່ເຊົ້າພຸ້ນແຫຼະ.
ເຈົ້າຄືຮູ້ວ່າຂ້ອຍຊິມາ?
ແມ່ຕູ້ບອກວ່າເຈົ້າຊິມາ.
ຮະ?
ແມ່ຕູ້ບອກວ່າເຈົ້າຊິມາ.
ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ລາວຄືຮູ້ວ່າຂ້ອຍຊິມາແມ່ຕູ້?
ບໍ່ຈັກນຳລາວ.
ຮະ?
ບໍ່ຈັກນຳລາວ.
ເອົ້າ ຊ່າງວ່າແທ້ ບໍ່ແມ່ນບອກສາວບຸນມາຈັກວ່າຊິມາ?
ບໍ່ ສາວບຸນບໍ່ໄດ້ມາເລີຍ.
ບໍ່? ແມ່ຕູ້ເວົ້າວ່າໃຜຊິມາຊະ?
ລຸງເຮີມກັບເຈົ້າ.
ຂ້ອຍໃສ ຂ້ອຍຫາກະມາແຕ່ເຊໂປນມື້ຄືນນີ້ ລາວຄືຊິຮູ້? ຫື? ບໍ່?
ແມ່ຕູ້ ແມ່ຕູ້ລາວຮູ້.
ບໍ່?
ໂດຍ.
ລາວມີພະລັງພິເສດບໍ່?
ບໍ່ຮູ້.
ຮະ? ລາວມີມົນບໍ່ຈັກບໍ່?
ບໍ່ຮູ້.
ຮະ?
ບໍ່ຮູ້.
ຫັ້ນ ລາວກໍຮູ້ຊະ.
ບໍ່ຮູ້ນຳລາວ.
ອ້າວ ບາດນີ້ ສົງໄສເຈົ້າ ແມ່ຕູ້ລາວມີພະລັງພິເສດ ຕາທິບເດ້ນີ້ ຮູ້ວ່າຂ້ອຍຊິມານີ້ ບໍ່? <laughs> ເວົ້າໄປນະ ເຈົ້າບໍ່ຈື່ແລ້ວນີ້ ຈະເວົ້າໄວ້ຊື່ໄດ້ນີ້ນະ.
ມື້ເຊົ້ານີ້ລາວເວົ້າວ່າລຸງເຮີມຊິມາ. ແທ້ໆກໍເຈົ້າມາ.
ບໍ່?
ລຸງເຮີມບໍ່ໄດ້ມາ?
ບໍ່.
ດົນໄດ໋?
ແຕ່ດົນແລ້ວ. ແຕ່ເຈົ້າມາພຸ້ນແຫຼະ.
ບໍ່?
ເອີ ບໍ່ມາ. ມາທີແລກກະລາວໄປເອົາຢູ່ໂຮງຮຽນ.
ບໍ່?
ກະມານັ່ງກິນເຂົ້າປຸ້ນຮ້ານແມ່ຄອນ.
ແຊບຢູ່ບໍ່ເຂົ້າປຸ້ນເດ?
ແຊບ.
ແຊບຄືເກົ່າ?
ໂດຍ. ເຮົາໄປໂຮງຮຽນບາງເທື່ອກະເອື້ອຍເຮົາໄປເອົາປະ ລຸງເຮົາໄປເອົາຊາ ເຮົາກະຫຼິ້ນຮ້ານແມ່ຄອນ.
ບໍ່? ມານັ່ງຫຼິ້ນຢູ່ຫັ້ນ?
ໂດຍ ຫຼິ້ນນຳເອື້ອຍແຕ້ແຫຼະ.
ໂດຍ ມານັ່ງນັ້ນ ມານັ່ງຫຼິ້ນຢູ່ຫັ້ນເລີຍ.
ໂດຍ.
ຢູ່ຜູ້ດຽວງຽບໆ ເຫງົາໆ ເພິ່ນກໍໄດ້. ຖ່ານກໍບໍ່ໄດ້ຄອດ ພໍ່ຕູ້ແມ່ຕູ້ບໍ່ຢູ່.
ໂດຍ.
ແຕ່ວ່າພໍ່ຕູ້ແມ່ຕູ້ຢູ່ກະແມ່ນຄອດຖ່ານນີ້ກໍແມ່ນໄຮ່ໃສ່ກະສອບເນາະ.
ໂດຍ.
ແລ້ວກະຖົມໃໝ່.
ນີ້ມື້ນີ້ແຫຼະເຮົາລົງເຕັ້ນຢາງ.
ເຕັ້ນຢາງ?
ໂດຍ.
ລົ້ມ?
ໂດຍ. ຕີນບໍ່ເຖິງ.
ບໍ່?
ນີ້ຕີນບໍ່ເຖິງ.
ໜາວບໍ່ ນອນກາງຄືນໜາວບໍ່? ບໍ່ໜາວເນາະ. ລົມບໍ່ແຮງ?
ໂດຍ.
ບໍ່?
ຜ້າຕົວບໍ່ຊຽງຊື້ມາໃຫ້ກໍຍັງຢູ່.
ອໍ ຍັງບໍ່ໄດ້ຫົ່ມ? ບໍ່?
ຫົ່ມແລ້ວ ປະຕູຫົ່ມ ເຮົາບໍ່ໄດ້ຫົ່ມ.
ເຈົ້າຮ້ອນບໍ່? ເຈົ້າຮ້ອນບໍ່ຈັ່ງບໍ່ຫົ່ມ?
ບໍ່ ເຮົາບໍ່ໄດ້ຫົ່ມ.
ເປັນຫຍັງ?
ລາວບໍ່ໄດ້ຫົ່ມ.
ເຈົ້າເປັນຫຍັງຄືບໍ່ຫົ່ມ?
ເຮົາ ລາວບໍ່ໃຫ້. <laughs> ຕຸ້ມຜ້າເກົ່າຫັ້ນແຫຼະ ລາວກະ
ບໍ່? ລາວບໍ່ໃຫ້ເຈົ້າຫົ່ມ?
ຮະ?
ລາວບໍ່ໃຫ້ເຈົ້າຫົ່ມ?
ບໍ່.
ເປັນຫຍັງ?
ເພິ່ນໃໝ່ນະ ລາວບໍ່ໃຫ້ ລາວຕຸ້ມເອງ.
ລາວຕຸ້ມເອງ ເຈົ້າຕຸ້ມຜືນເກົ່າ?
ໂດຍ.
ອ້າວ ຊ່າງວ່າແທ້.
ອັນນັ້ນນະ ລາວບໍ່ຕຸ້ມເລີຍ.
ບໍ່?
ກະທອງ.
ໃຫ້ຮຽນຮອດໃສແລ້ວໜັງສືນະ?
ຮຽນຮອດຫວ່າງ 8 ຫວ່າງ 10.
ບໍ່? ເລົ່າບັງສູດບໍ່? ຫື?
ຮະ?
ເລົ່າບັງສູດບໍ່?
ບໍ່.
ເອົາແມ່ນເລົ່າບັງສູດ ໄມ່ເລົ່າບັງສູດ ບັງ 8 ບັງ 10 ນີ້ຄືຍັງບັງສູດບໍ່?
ໂດຍ.
ໂດຍ ຮະ ເນາະ ໄປ ຈະໄປເອົາໝີ່ໄປ ມີອັນນ່າ ມີຢູ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແວະເຂົ້າມາຫຼິ້ນນຳເພິ່ນ ມີແຕ່ກອງຟືນເນາະ ເຕັມ ແຕ່ວ່າໜ້ອຍກວ່າເກົ່າ.
ໜ້ອຍແຫຼະ.
ຫຶ?
ນ້ອຍ.
ອັນນີ້ເພິ່ນຄອດແລ້ວເພິ່ນ
ເຮົາກິນເຂົ້າແລ້ວກໍມາລໍ້ຫຼິ້ນກັບໝາຢູ່ນີ້ແຫຼະ. ກົ້ມກໍພຸ້ຍລົງເລີຍນະ ລໍ້ໝາແລ້ວກໍແລ່ນເຂົ້າ.
ເພິ່ນຄອດແລ້ວເພິ່ນຂາຍແລ້ວບໍ່ນີ້?
ຕັດ.
ເພິ່ນຂາຍນະ? ຮະ?
ຮະ?
ຂາຍແລ້ວບໍ່ນີ້?
ຍັງ.
ໃສຈະຫົວມັນນະ?
ຫົວມັນ ເຮົາຕາກຢູ່ເທິງ.
ບໍ່?
ຂອງເຮົາໃນແຍງນີ້ກະ ມັນຄືຫຼາຍ.
ໃຫ້ຂອງເຈົ້ານະ ໃຫ້ຂອງເຈົ້ານະ. ຫຶ?
เกือบเฮาบ่เห็น
คือ คือคอดบ่เบิดนี่ ยังเราทันได้คอดเบิดติ
มันยังบ่สุด
ยังบ่สุดบ่
พูนทางนั้นสุดเบิดแล้ว
หัวมันนะ หัวมันบ่ยังบ่สุดนะ
ใบ ถ้าใบมันหล่นหล่นเบิดพุ่น
ถ้าใบมันหล่นเบิด
โดย
จังคอด
โดย
อ๋อ
เด้ของเฮา
อันนี้บ่ของเจ้านะ
โดย อยู่ข้างพุ่นก็มีอีก
บ่ นี่ตากไว้แล้วเนาะ
ตากแห้งเรียบร้อย
แห้งยังนี่
แห้งแล้ว
แห้งนะ ไปเบิ่งดู
เด้
ไผหั่นนี่ ไผหั่น
แม่ตู้กับเฮา พ่อตู้
อ๋อ แห้งแล้วนี่เนาะ
โดย
แล้วก็ขายบัดนี้ ไปซะไป
ป้าก็ตากอยู่เทิงอยู่ ได้เป็นหกเจ็ดสอบแหละ
ของเราได้หลายติ
โดย เรายังบ่ฮอด 10
ของเจ้าได้ขายจักเทื่อแล้ว
ยัง
ยังบ่ได้ขายจักเทื่อ บ่
มันยังอีกนี่คุผู้
ยังหั่นบ่เบิดบ่ ยังบ่เบิดอยู่
ของเราในสางแหละ
บ่
มีสางเทิง
เอามีให้เพิ่นก่อน เอา นม
ขอบใจเด้อ
มี เจ้าว่าอยากได้มี เขาได้แต่มีได้ เงินบ่มี
โดย
ก็ได้แต่มีนี่ ใช่นี่บ่ เอา ไป ย่างกันพู้นไป
เอาใส่กัน
คือบ่กิน ยังบ่อยากบ่
ยังบ่อยาก ตอนแลงกู
ไป ไปเก็บไว้ไปกิน
มันสิขึ้นไว้เฮือนป้าแหละ
ฮะ
มันสิขึ้นไว้เฮือนป้าแหละ
เอ้า คือบ่ไว้นี้
เอ้า เฮานอนพุ้น
นอนพุ้น ไว้นี่ย้านคนลักบ่
บ่ย้าน เฮาก็ไขเฮือนได้
บ่
ไขได้คือกัน กะแจก็มี
ไว้นี่ก่อน บ่ได้จังเอาไป
ขึ้นไปไว้กัน เฮาขึ้นเอากะแจเทิงเฮือนกัน
บ่
ขึ้นเอากะแจแล้วมาไข แม่ตู้บอกว่าลอดขึ้นหม่องเก่าเฮานี่
ฮะ
เฮาลอดขึ้นหม่องนี้เฮานะ
ลอดขึ้นไส ของยังน่ะ ประตูลับบ่น่ะ
ล็อก ล็อกแต่
ฮะ
กะแจอยู่เทิง
ไสขึ้นทางไหนน่ะ
นี่แหละ
ไส ไส บ่
อึบ
อ้าว ประตูเพิ่น ขึ้นอันนี้เลยเหรอ
แนวนี้แหละ
อ้าว โต
นี่กะแจ
ประตูลับ
อึบ
บ้านน้องเตี้ย เฮ้ย ไส
อึบ เอา
โอ้ โอ้ ประตูใต้ดินตัวนี้ บ่ ประตูใต้ดิน ช่างว่าแท้อันนี้ เพิ่งเคยเห็นนี่นี่นะ ບັດນີ້ກໍມາເປີດທາງນີ້ບັດນີ້. ໂອ້ຍ ສະເພາະໂຕນ້ອຍເດ້ພີ່ນ້ອງ ໂຕໃຫຍ່ຂຶ້ນບໍ່ໄດ້. ໃຫ້ເປີດໄດ້ບໍ່?
ໂຕໃຫຍ່ກໍໄດ້ ຄະແນນຫົວເຖິງ ຄະແນນຫົວຫຼົມ. ເຮົາກໍໂຕໃຫຍ່ຄືກັນແຫຼະ ຫົວເຮົາຫຼົມ.
ວ່າ ໃສ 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 ເປີດໄດ້ບໍ່? ເຄີຍເປີດຢູ່ບໍ່ນີ້?
ເຄີຍເປີດຢູ່.
ເຄີຍເປີດຢູ່
ແຕ່ມັນບໍ່ຖືກກະແຈ.
ນີ້ ເອົາລູກມັນຖືກຕິລະ.
ນີ້
ໄດ້ບໍ່?
ລູກໃດເຮົາກະ ລູກນີ້ກໍບໍ່ແມ່ນອີກ ລູກນີ້ບັດນີ້.
ໃສ ຄືຫຼາຍລູກແທ້ ກຸນແຈຫຍັງ ກຸນແຈຫຍັງອັນນີ້ ຜູ້ ເປັນພວງຢູ່ອັນນີ້ ວ່າ
ບໍ່ໄດ້ຫາ
ບໍ່ໄດ້
ນີ້
ບໍ່ໄດ້ກໍເກັບໄວ້ໃຫ້ກ່ອນ ບໍ່ໄດ້ເຈົ້າຈັ່ງເອົາຄືນ.
ເອົາຄືນແຫຼະ ຈັ່ງໜ້ອຍນ້ອງມາ.
ຫື?
ນ້ອງມາ.
ດຽວນ້ອງມາ. ເບິ່ງ ເບິ່ງ ດອກໃດ?
ໄດ້ຄືພວງແຫຼະ.
ຫາຊັ້ນ ຂ້ອຍຍັງບໍ່ຈັກເດ້ ຈັກລູກໃດເນາະ ຫຼາຍຊ້ຳ ຫຼາຍຂະໜາດເລີຍ.
ປົນກັນ. ນີ້ລູກນີ້ ລູກໂຕເຮົາເອົາເຊືອກມັດນີ້.
ບໍ່? ເອີ ລູກນີ້ຕິ?
ໂດຍ.
ໄຫ ໄຫ ໂອ້ ອ້າວ ບັດນີ້ ເອົາມາໄວ້ ເອົາມາ ເອົາມາແລ້ວກໍເອົາຂຶ້ນ ແລ້ວກໍລັອກ ແລ້ວກໍເອົາກຸນແຈເຂົ້າໄວ້ໃນອີກ ແມ່ນບໍ່?
ເອົາ ເອົາ
ລັອກແລ້ວກໍເອົາກຸນແຈເຂົ້າໄວ້ໃນອີກບໍ່?
ຮະ?
ເຈົ້າລັອກ ເອົາມາໄວ້ແລ້ວເຈົ້າກໍລັອກບັດນີ້.
ຮະ?
ເອົາມາໄວ້ແລ້ວກໍລັອກບໍ່?
ລັອກ
ລັອກແລ້ວກໍເອົາໄວ້ໃນອີກ.
ໂດຍ. ບໍ່ຢາກກໍໄຂເອົາ ເອົາກະແຈ
ຢາກກໍໄຂເອົາ ກໍຕ້ອງຂຶ້ນໝ່ອງນັ້ນອີກ.
ບໍ່
ຂຶ້ນໝ່ອງປະຕູລັບອີກ.
ອຶບ ນີ້ຈັບ
ເບິ່ງ ເບິ່ງ ເອົາ
ປຶ້ມເຮົາ.
ໂອ້ ຫົວຮ້ອນກໍໄດ້.
ປຶ້ມ FC ໃຫ້.
ເອົາໄວ້ ລົງມາບັດນີ້ ນົມແລ້ວບໍ່ ເອົາໄວ້ ເອົາມາກິນ.
ໄປໂຮງຮຽນແລ້ວເອົາໄປກິນ.
ມາກິນນຳໂຮງຮຽນ. ເອົ້າ ລັອກບັດນີ້ ລັອກດູ ລັອກແນວໃດ?
บีบเอา
บีบเขา
ໃຫ້ເອົາໄວ້ໃຊ້ກະແຈບັດນີ້.
ໄວ້ຖົງເຮຍ.
ເອົາໄວ້ເຮືອນປ້າບໍ່?
ບໍ່.
ໄວ້ໝ່ອງເກົ່ານີ້.
ຈັກໜ່ອຍປ້າລັກກະແຈໄປໄຂ ໄປລັກໄຂເຮືອນ.
ວ່າ ຫ້ອງລັບເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ຫາກແຕ່ວ່າ
ແມ່ຕູ້ບອກວ່າຕົວໃດກໍໄດ້ ແຕ່
ສະເພາະນ້ອງເຕ້ຍລາວຂຶ້ນໄດ້ ເພາະວ່າເພິ່ນກໍໂຕນ້ອຍ.
ກໍໂຕໃຫຍ່
ກໍໂຕໃຫຍ່
ແຕ່ຫົວນ້ອຍ.
ກໍໂຕໃຫຍ່ຂຶ້ນບໍ່ໄດ້ບໍ່? ຊ່ຳຂ້ອຍຂຶ້ນໄດ້ບໍ່? ບໍ່ໄດ້.
ຄາຢູ່ຫັ້ນເລີຍ.
ຄາຢູ່ຫັ້ນເລີຍ. ຂຶ້ນໄດ້ແຕ່ໂຕນ້ອຍ.
ໂດຍ.
ຂຶ້ນເລື້ອຍຢູ່ບໍ່?
ຂຶ້ນເລື້ອຍ.
ຢູ່ຄົນດຽວກໍເຫງົາໆແດ່ເພິ່ນກໍໄດ້ ງຽບໆແດ່ເນາະ. ຄ່ຳພຸ້ນນະ ແມ່ຕູ້ມາກໍໄດ້. ໂອ້ຍເນາະ ໄປຊະ ຂ້ອຍໄປປະເດີ.
ໂດຍ.
ດຽວມື້ໜ້າມາຫຼິ້ນນຳໃໝ່ເດີ.
ເອົາບໍ່ດອກແຄ?
ບໍ່ ຢ່າດອກ ເອົາໄວ້ຫັ້ນແຫຼະ.
ເຮີ້ຍ ປະໄວ້ເຫິງຫຼາຍມື້ ເພື່ອນລຸງເຮີມມາ ຫ່ຽວເບິດ.
ບໍ່ ຂ້ອຍກິນບໍ່ເປັນ.
ກິນເປັນ ເອົາໃຈມັນອອກ.
ຂ້ອຍບໍ່ເຄີຍກິນ.
ເອົາໃຈມັນອອກແລ້ວກໍລວກ.
ຂ້ອຍບໍ່ເຄີຍກິນ
ຈ້ຳແຈ່ວແຊບ.
ເທື່ອໜ້າກ່ອນເດີ ເທື່ອນີ້ຂ້ອຍຍັງບໍ່ເຄີຍກິນ ດຽວຂ້ອຍຫາລອງກິນເບິ່ງກ່ອນ. ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ.
ມາ ເຮົາຈະເອົາໃຈມັນອອກ.
ບໍ່ເປັນຫຍັງ
ເຈົ້າມືລວກໂລດ.
ເກັບໄປກິນເນາະ.
ເຮີ້ຍ ເຮົາບໍ່ກິນເຮົານະ.
ເປັນຫຍັງ?
ບໍ່ຢາກ.
ຢ້ານເບື່ອບໍ່?
ໂອ້ຍ ເຄີຍກິນແຕ່ເຫິງລະ.
ບໍ່?
ປະຕູປົ່ນນີ້ ປະຕູນຽນໃຫ້ກິນຢູ່. ນຽນໃສ່ກັບປາ.
ໂດຍ ປ້າ ສະຂ້ອຍໄປປະເດີ.
ໂດຍ.
ຈັ່ງໃດກ່ອນ?
ຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນເດີບ່າວບຸນ ທີ່ເອົາໝີ່ໃຫ້ຫຼານກັບນົມ. ຂໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ຂໍໃຫ້ສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງ ຂໍໃຫ້ເດີນທາງປອດໄພ ສາທຸ.
ໂດຍ ປະ ໄປປະເລີຍເດີ.
ໂດຍ.
ຫຼິ້ນງອມແງມແຖວນີ້ຕິ.
ໂດຍ.
ເອົາ ສະບາຍດີກ່ອນ.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ມາ ເອົາມາ ເອົາມາ ບັດນີ້ມາ ຫຼິ້ນຢູ່ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຜູ້ດຽວເພິ່ນງອມແງມຢູ່ ຄ່ຳພຸ້ນເນາະ ແມ່ຕູ້ມາເນາະ.
ໂດຍ.
ຄ່ຳຄືເກົ່າ.
ປ້າຄ່ຳຄືເກົ່າ.
ປ້າກໍຄ່ຳຄືກັນ. ຫຼິ້ນຢູ່ແຖວນີ້ແຫຼະ ມືດຄືກັນ.
9 ໂມງ 10 ໂມງ.
ໂອ້ ເອົາ ອ່ານໜັງສືນີ້ແຫຼະຊັ້ນເດີ. ທ່ານກໍ ໂດຍ ບາຍບາຍ ບາຍບາຍ ໄປ. ຢ່າໄປຫຼິ້ນໄກເດີ ຫຼິ້ນແຖວນີ້ລະ. ໂດຍ ໂດຍ.
<laughs> อ่ะพี่น้องเนาะสำหรับวันนี้ก็แวะเข้ามาหาทั้งน้องเตี้ยพี่น้องเอ้ยแต่ว่าอยู่ผู้เดียวมื้อนี้เนาะ ทางแม่ตู้ประตูก็ไป เฮ็ดบุญหรือว่าช่วยงาน บุญนะพี่น้องเนาะ โดยสำหรับมื้อนี้ก็เดินทางก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ แดดส่องตาเลยค่ำไวไวพี่น้องยามนี้เนาะ บัดแดดนี่ก็แดดกล้าบัดมืดนี่ปั๊บลงบัดเดียวพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้เดินทางก่อนขอบคุณแฟนพี่น้องหน่วย FC เด้อที่เข้ามาติดตามนะครับชมพบเจอกันคลิปหน้าอีกคือเก่าคือเดิม สำหรับมื้อนี้ สบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบาย